โอเค สวัสดีครับ อยู่กับ anime HIME ช่วง Data Character กันดั้มกันนะครับผม ในครั้งนี้เราก็ยังอยู่กับจักรวาล ยู ซี Project ที อาร์ อยู่เหมือนเดิม กับตัวละครอย่าง Gundam TR-S ครับ ตัวของ TRS จะมีชื่อว่า Hazel Flare ซึ่งตัวของมันนั้นจะมีเพียงแค่ภาพร่างอย่างเดียวเท่านั้นนะครับ รูปร่างแบบเต็มๆตัวเนี่ยจะไม่มีเลย นอกเหนือจาก TRS ที่มีการอัปเกรดและติดอุปกรณ์เสริมแล้วอย่าง TRS L อาไรล่าเท่านั้นแหละ จริงๆแล้วก็แค่เอา เอล อาไรล่าถอดอุปกรณ์ออกมันก็กลายเป็น Hazel Flare แล้วแหละครับ คลิปนี้จึงมีภาพประกอบน้อยนะครับ ฟังอย่างเดียวก็แล้วกัน โอเค เราก็มาเริ่มกันเลยดีกว่า TRS จะถูกสร้างขึ้นมาหลังจาก Hazel Asura ซึ่งเราเคยทำคลิปไปก่อนหน้านี้แล้วนั่นเองครับว่าตัวของ Hazel Asura เนี่ยจะถูกเก็บข้อมูลไปโดยทีทาน แล้วข้อมูลของ Asura นั่นแหละจะถูกพัฒนาให้กลายเป็นตัวของ TRS จากจุดนี้เองเลยทำให้ TRS มีชื่อว่า Hazel ที่มาจาก Hazel ของรุ่นพี่นั่นเองจุดสูงสุดของ ที อาร์ Project คือสุดยอดกันดั้มที่แข็งแกร่งที่สุดของทีทานที่มีการพัฒนาขึ้นมา นั่นก็คือตัวของอิงเร่ที่เป็นตัวของ ที อาร์ ซิก แต่ว่าอิงเร่เดิมทีแล้วมันไม่ใช่ ที อาร์ ซิก นะครับ ตัวจริงของอิงเร่น่ะมันคือ Mobile Armor ที่ไปประกอบร่างเข้ากับ ที อาร์ ซิก ต่างหาก ตัวในโปรเจกต์ ที อาร์ เนี่ยคือการสร้างอิงเร่ขึ้นมาเป็นจุดสูงสุด แล้วจะไปจะต้องมีการนำกันดั้มน่ะขึ้นไปขี่อิงเร่ครับ ตัวของกันดั้มที่ได้รับเลือกก็คือ ที อาร์ ซิก ก่อนที่ ที อาร์ ซิก จะได้รับเลือกให้ขึ้นขับอิงเล่มันจะมีตัวเต็งก่อนหน้านั้นอีกก็คือ TRS ตัวนี้นี่แหละครับ แต่ถ้าว่าในการพัฒนา TRS ขึ้นมาเนี่ยมันกลับมีปัญหาเกิดขึ้นอยู่หลายอย่างครับ เลยทำให้ TRS นั้นถูกยกเลิกการพัฒนาแล้วนำ ที อาร์ ซิก ไปใช้งานแทน อย่างแรกเลยนะครับก็คือในช่วงที่พัฒนา TRS ขึ้นมาเนี่ยตัวของ TRS นั้นมันไม่ได้อยู่ในโครงการของ ที อาร์ ตั้งแต่แรก มันเป็นตัวที่จู่ๆก็ฉุกคิดขึ้นมาได้จากตัวของ Asura ครับ แล้วการพัฒนา TRS จะแตกแขนงออกไปไม่เหมือนกับ ที อาร์ เครื่องอื่นอย่างชัดเจน เราก็จะเห็นตั้งแต่ชื่อเลยนะครับ TRS เป็นตัวอักษรไม่ใช่ตัวเลข ในการสร้างมันขึ้นมานั้นก็จะมีจุดที่คล้ายคลึงกับ ที อาร์ ซิก และมีจุดที่ไม่คล้ายกันด้วยเช่นเดียวกันครับ จุดที่เหมือนกับตัวของ ที อาร์ ซิก ก็คือมันมีการนำข้อมูลของ ที อาร์ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า มาใช้งาน โครงสร้างของตัวเครื่องจะมีการใช้ Mobile Frame เป็นตัวเฟรมภายใน และมีการใช้งาน Dump Frame เป็นแกนกลางของตัวเครื่อง จุดนี้จะเหมือนกับ ที อาร์ ซิก ครับ ต่อมาก็คือจุดที่ไม่เหมือนแล้วกลายเป็นจุดที่มันแตกแขนงไปจากเครื่องอื่นๆอย่างชัดเจนเลยก็คือตัวของมันอุปกรณ์ทุกอย่างที่สร้างขึ้นมานั้นไม่สามารถใช้งานร่วมกับหุ่นตัวอื่นได้เลยครับ ในโปรเจกต์ ที อาร์ ทุกตัวมันสามารถเอาอุปกรณ์ของกันและกันมาใช้ได้ แต่ว่าไอ้หมอเนี่ยอุปกรณ์ของมันถูกสร้างขึ้นมาให้เป็น Exclusive ให้มันใช้เองคนเดียวครับ ในขณะที่คนอื่นจะไม่สามารถใช้งานของมันได้เลย แต่ว่ามันสามารถใช้งานของคนอื่นได้อยู่นะครับ ทำให้ตัดปัญหาเรื่องการถูกขโมยอาวุธนำไปใช้งานได้อย่างส สบายๆ แล้วไม่เพียงแค่อาวุธอย่างเดียวนะครับ อะไรทุกชิ้นของตัวมันนั้นก็เป็น Exclusive ของมันเช่นเดียวกัน ตัวของทางทีทานเนี่ยมีการสร้างของใหม่ขึ้นมาตั้งแต่ศูนย์เลยครับ จะไม่เหมือนกับตัวอื่นๆและ TR-6 ที่มีการนำของเก่ามาใช้งานด้วยทำให้การสร้างนั้นค่อนข้างเร็วและเรียบง่าย ในขณะที่ตัวนี้เนี่ยการสร้างนั้นจะช้าเป็นอย่างมากเลย เนื่องจากว่าต้องสร้างของใหม่ขึ้นมาทั้งหมดตั้งแต่แรก งบประมาณที่ใช้สร้างก็สูง แต่ว่าทีทานยอมที่จะเสี่ยงที่จะสร้างมันขึ้นมาครับ เนื่องจากว่าในตอนที่พัฒนามันขึ้นมาเนี่ยการออกแบบทุกอย่างนั้นรองรับการผลิตให้กลายเป็น mass product ในอนาคต จุดเริ่มต้นของมันนั้นอาจจะยุ่งยากที่มีงบประมาณสูงจากการพัฒนาเป็นตัวแรก แต่ว่ามองในระยะยาวแล้วมันคุ้ม เรามีแบบแปลนเรามีโรงงาน เรามีของที่ใช้ในการสร้างมันขึ้นมาเป็นอันเสร็จสิ้นแล้วนั่นแหละจากการที่สร้างตัวแรก ทุกอย่างมันจะง่ายไปหมดเลยครับจากการที่ตัวแรกสร้างเสร็จขึ้นมาแล้วแล้วจากประสิทธิภาพของมันมันจึงกลายเป็นตัวเต็งที่ขึ้นขับอิงเล่ อีกทั้งถ้าเกิดว่ามันเป็น mass product ตัวของมันนั้นจะกลายเป็น mass product ที่แข็งแกร่งที่สุดในบรรดา mass product ทั้งหมดที่มีมา วงเล็บว่าในจักรวาล ยู ซี นะ โอเค เราก็มาพูดถึงประสิทธิภาพของตัวเครื่องมันเลยก็แล้วกันนะครับ อย่างแรกมันมีการใช้งาน Mobile Frame มีความแข็งแรง ยืดหยุ่น และการเคลื่อนไหวขยับได้ง่าย จัดได้ว่ามีความคล่องตัวสูง อย่างที่สองมีการใช้งาน Drum Frame ซึ่งเป็นแกนกลางของตัวเครื่อง Drum Frame มีความสามารถเป็นแกนกลางในการนำอะไหล่และอุปกรณ์ต่างๆ มาติดตั้งเข้าสู่ตัวมันได้อย่างหลากหลายทำให้มันเป็นเครื่องอเนกประสงค์รองรับการปรับแต่งติดตั้งอุปกรณ์และเปลี่ยนอะไหล่ได้ง่าย ต่อไปอย่างที่สาม ตัวเครื่องมีการนำพิมพ์โรสทูมาใช้งาน ตัวของพิมพ์โรสทูมันก็คือยานหลบหนีฉุกเฉิน อัปเกรดมาจากพิมพ์โรสวันในคลิปอ s ซูล่าที่เราทำไปก่อนหน้านี้ พิมพ์โรสทูจะกลายเป็นห้องนักบินหลักติดเข้าสู่ตัวของ Drum Frame จุดที่อัปเกรดของมันคือมันสามารถแยกออกจากตัวเครื่องหลัก แล้วสามารถนำกลับมาประกอบใหม่ได้ระหว่างการต่อสู้ครับ จะไม่เหมือนกับตัวของพิมพ์โรสวันที่แยกแล้วแยกเลย จุดนี้มันจะใช้งานร่วมกับความสามารถของ Drum Frame ทำให้มันสามารถที่จะเปลี่ยนอะไหล่ระหว่างการต่อสู้ได้อย่างสบายๆครับ คิดซะว่ามันเป็น Impulse เครื่องกำเนิดพลังงานและเซ็นเซอร์ของ Mobile Suit ก็ถูกอัปเกรดให้กลายเป็นรุ่นใหม่ทั้งหมดนะครับทำให้พลังงานของ Mobile Suit นั้นจะไม่มีปัญหาในการใช้งาน ส่วนตัวเซ็นเซอร์ของมันเนี่ยเราจะเห็นว่าส่วนเขาของ Mobile Suit นั้น มันมีรูปร่างเหมือนกับตัวเขาของ TR-6 เลย เนื่องจากว่ามันก็มี base มาจากแบบเดียวกันครับ ตัวของเขาเนี่ยมันเป็นโลโก้ของทีทานนะครับ ไปต่อกันที่ระบบพิเศษครับ ตัวของ Mobile Suit จะมีการนำระบบใหม่มาใช้งานเรียกว่า Bunny System ระบบนี้เนี่ยมันจะเป็นระบบควบคุม Mobile Suit โดยอัตโนมัติครับ ตัวของมันเนี่ยจะมาช่วยสนับสนุนนักบินในการขับหุ่นนั่นแหละ เนื่องจากว่าหุ่นมันมีประสิทธิภาพสูงและความซับซ้อนในการขับก็ยากด้วยเช่นเดียวกัน ตัวของนักบินนั้นจะรับภาระหนักมากจนเกินไปครับ เลยมีการสร้างระบบนี้ขึ้นมาเพื่อให้ช่วยนักบินในการขับหุ่นเป็นการแบ่งเบาภาระ โดยตัวของมันเรียกได้ว่าเป็น เอ ไอ ชนิดหนึ่งก็ได้ ความสามารถในการควบคุมของมันจะควบคุมได้ทุกอย่างที่อยู่ในตัวของ Mobile Suit นะครับ ตั้งแต่การเคลื่อนไหวการใช้งานอาวุธ รวมไปถึงอาวุธไซโคมิลอย่างพวก funnel ก็สามารถควบคุมได้ด้วยเช่นเดียวกัน นักบินของ ที อาร์ มันต้องเป็นนักบินธรรมดาครับ แต่ถ้าว่าตัวของระบบนี้ก็ทำให้นักบินธรรมดาสามารถใช้งาน funnel ได้ เดี๋ยวค่อยไปอธิบายแบบละเอียดในคลิปของ TR-6 ก็แล้วกันนะครับ เพราะ TR-6 ก็มีการใช้งานระบบนี้ด้วยเช่นเดียวกัน ในตอนที่ทีทานพัฒนามันขึ้นมาเนี่ยตัวของมันนั้นไม่ได้ถูกส่งให้กับหน่วย ที ทรี นะครับเป็นเครื่องที่หน่วยทีทานหลักเนี่ยอุบอิบเอาไว้เองในการสร้าง ซึ่งเจ้าตัวเนี่ยมีเป้าหมายที่จะสร้างมันขึ้นมาให้กลายเป็น unit หลักสำหรับอิงเร่แล้วต้องการที่จะสร้างให้เป็น Mass Product แต่ถ้าว่าทำไมเราถึงไม่ได้เห็นเครื่องนี้ แล้วทำไม ที อาร์ ซิก ถึงได้กลายเป็นเครื่องหลักของอิงเล่ไปแทน เนื่องจากว่าเครื่องนี้มีการผลิตล่าช้าอย่างที่เราบอกไปว่าการสร้างของมันเนี่ยวุ่นวายมากในช่วงแรกเริ่ม ซึ่งในตัวของเนื้อเรื่องนั้นจากการที่มันสร้างช้าเนี่ยเลยทำให้ทีทานนั้นต้องการจะสร้างหุ่น Mass Product ตัวอื่นมาใช้งานแทนก่อนที่ไอตัวนี้มันจะสร้างเสร็จแล้วใช้ไปสร้าง Mass Product ต่อใช่ป่ะก็เลยมีการสร้างบาซัมขึ้นมาเป็นตัวคั่นกลางก่อนที่ TRS จะสร้างเสร็จ โดยตัวของบาซัมนั้นในตัวของเนื้อเรื่อง anime เนี่ยตัวของมันนั้นคือ Mass Product ของ Mark ทู ใช่ไหมครับแต่ว่าในเรื่องของ เอ โอ ซี เนี่ยได้มีการเฉลยปมหลังของมันว่าไอ้บาซัมนั้นมันไม่ได้มีต้นแบบมาจาก Mark ทู เลยสักนิดเดียวครับเนื่องจากว่าตัวของบาซัมเนี่ยมีต้นแบบมาจาก TRS นี่แหละ ในประวัติการออกแบบของบาซัมเนี่ยมีการบอกว่าตัวของมันนั้นถูกสร้างขึ้นมาให้สามารถที่จะสร้างเป็น Mass Product ได้ง่ายใช่ไหมครับ พิมพ์เขียวของบาซัมมาจาก TRS ครับ แล้วตัวของบาซัมในตอนที่พัฒนาขึ้นมาเนี่ยมีการนำอะไหล่เก่ามาสร้างด้วยใช่ไหมครับ ตัวของอะไหล่เก่าที่ว่าตั้งแต่ส่วนหัวจนถึงส่วนขานั้นนำของมาจากตัวของโปรเจกต์ ที อาร์ เลยครับ ยกตัวอย่างเช่นเซ็นเซอร์เขา ตา และขามาจาก ที อาร์ วัน Advanced Hazel หน้าอก cockpit ของ Mobile Suit มี Escape System หรือว่าระบบหลบหนีฉุกเฉิน โดยตัวของมันนั้นคือพิมพ์โรสทูที่มีการเปลี่ยนรูปร่างไป backpack ด้านหลังของเครื่องก็มาจาก G-Part Hurudodo จาก ที อาร์ Project เช่นเดียวกัน อาวุธของบาซัมก็ถูกพัฒนาขึ้นมาจาก ที อาร์ Project ในตัวของเนื้อเรื่องบาซัมมันก็แค่ได้รับสิทธิ์ว่าเป็น Mass Product ของ Gundam Mark ทู ก็แค่นั้นแหละครับ แต่ตัวเครื่องมันไม่ได้มาจาก Mark ทู เลย มาจาก TRS อย่าง Hazel Flare ต่างหาก ในระหว่างที่ทีทานสร้างบาซัมขึ้นมาเป็นตัวคั่นกลางก่อนที่ TRS จะสร้างเสร็จ การสร้างมันก็ยังล่าช้าอยู่เหมือนเดิมจนกระทั่งทนไม่ไหวยกเลิกโครงการ TRS แล้วหันไปพัฒนา ที อาร์ ซิก แทนก็นะ ที อาร์ ซิก มันสร้างง่ายกว่านี่หว่าก็มันใช้ของเดิมที่มีอยู่แล้วอุปกรณ์อะไรทุกอย่างมันเป็นของเดิมมันสร้างง่ายครับในขณะที่ไอ้หมอเนี่ยมันเริ่มจากศูนย์มันช้าทนไม่ไหวเลยเว้ยยกเลิกสร้างแม่งซะเลยไปสร้าง ที อาร์ ซิก แทนครับการพัฒนา TRS ก็เลยถูกยกเลิกอย่างเป็นทางการ แต่ว่าการสร้าง Mobile Suit เนี่ยมันก็ยังสร้างต่อไปจนเสร็จอย่างน้อย หนึ่ง ตัวนะครับก็จะกลายเป็นตัวของ Hazel Flare อีกทั้งตัวของมันก็ไม่รับเลือกให้ขับอิงเร่ก็เลยมีการพัฒนาขึ้นมาเป็นเอกเทศของตัวเองเลยก็แล้วกัน จะได้เกิดเป็นตัวของเอลอาเลล่าและร่างฟอร์ม Mobile Armor อีกร่างฟอร์ม ซึ่งเดี๋ยวเราจะทำในคลิปหน้าก็แล้วกันนะครับ โอเค anime HIME ครั้งนี้ก็ต้องขอจบลงเพียงเท่านี้ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้า part หน้าไลฟ์หน้า สวัสดีครับผม
泣いたっても何も戻ってこない。私の心理解しない。いつも笑っているんだ。あの日からずっと進めないよ。